เจ้าหน้าที่กู้ชีพหน่วยบริการการแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า และหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบูชาธรรม และกู้ชีพองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี กู้ชีพบุงหวาย โรงพยาบาลตำรวจทหารร่วมกันซ้อมแผนการเกิดอุบัติเหตุหมู่ บนทางหลวงหมายเลข สองสองหก วารินชำราบศรีสะเกษ ซึ่งเป็นถนนสายหลักที่มีการจราจรคับคั่งในช่วงของเทศกาล และยังเป็นเส้นทางผ่านไปยังอำเภอชั้นในของจังหวัดอุบลราชธานี โดยสมมุติเหตุการณ์รถทัวร์ชนกับรถยนต์นั่งส่วนบุคคล และรถกระบะจนเกิดไฟลุกไหม้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบห้า ราย แยกเป็นประเภทสีเขียวบาดเจ็บเล็กน้อย ช่วยเหลือตนเองได้ สีเหลืองบาดเจ็บปานกลาง สีแดงอาการสาหัส ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ สีดำเสียชีวิต และเพิ่มประเภทผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง หรือเป็นผู้ป่วยผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อเจ้าหน้าที่คัดกรองเข้าสอบถามผู้บาดเจ็บพบว่าผู้บาดเจ็บมีความเสี่ยงหรือติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะทำการให้หน่วยกู้ชีพเฉพาะกิจที่เตรียมพร้อมเคสผู้ป่วยติดเชื้อเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ โดยเจ้าหน้าที่กู้ชีพสวมชุดป้องกันการให้การช่วยเหลืออย่างปลอดภัย สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีข้อมูลจากศูนย์รับแจ้งเหตุบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด ณ วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดมีผู้เสียชีวิตสะสมจากอุบัติเหตุทางหลวงแล้ว เก้าสิบสี่ คน บาดเจ็บ หกพันหกสิบสาม คน